สวัสดีครับ สวัสดี พบกับผมนะครับ เสี่ยเบิ้มแฟนเพจอีกแล้วนะครับ นี่ผมจะมารีวิวนะพี่น้อง นี่นะ ทางนู้นนะ ผมเดินลงมานะ นี่ก็บรรยากาศท้องทุ่งนานะพี่น้อง ฝนตกคือเก่าพี่น้อง ดูมันหายตกเลย จะเบิ่งเอาเนี่ย มันตกค่อยก็จริงน้ำอะ แต่มันไหลพี่น้อง นี่เบิ่งเอานี่ ตกค่อยแต่มันตกดนพี่น้อง นี่ โอ้โห พังหมดพี่น้อง ที่ผมเพาะกล้าไว้นะพี่น้อง นี่นะ กล้าข้าว 105 นะพี่น้อง ที่ผมจะใส่เครื่องดำนานะพี่น้องนะ เนี่ยเริ่มยาวเริ่มโตแล้ว ฝั่งนู้นก็ถล่มแล้วพี่น้อง นี่ข้าวฝั่งนู้นก็ผมดำแล้วนะพี่น้อง เนี่ยที่ผมเคยรีวิวไว้นะพี่น้องนะ เนี่ยก็ตรงนู้นเนี่ย ตรงนู้นนี่ นี่ไกลๆ เนี่ย มันล้นแล้วพี่น้อง นู่นน่ะ ล้นแล้วนะ ผมซูมให้ดูนะ ใกล้ๆ เลย นู่นมันเริ่มล้นแล้วนู่น เริ่มท่วมแล้วนะพี่น้องนะ นาของเราก็เหลืออยู่แค่นี้นะพี่น้องนี่ นี่ตกกับตรงรถนี่ แล้วก็ฝั่งนี้นะพี่น้องนะ ก็เหลืออยู่ประมาณ 3 ไฮ่ 4 ไฮ่พี่น้อง สิแล้วแล้วพี่น้อง เหลือไฮ่เดียวแล้วว่าไฮ่ใหญ่อะ ไฮ่ฝั่งพุ้นผมดำแล้วพี่น้อง ได้มื้อละไฮ่ 2 ไฮ่ก็เอา โอ้ย รถไถโกลเด้นโบของเรานะครับ อัพลูก 110 นะพี่น้องนะ ตากแดดตากฝนอยู่นี่แหละพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มารีวิวให้ดูนะครับ สถานการณ์ท้องทุ่งนาห้วยทวายกุสุมาลย์นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพี่น้องนะ สวัสดีครับ